มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อิ๋งอิ๋ง พูดถึงอดีตสามีที่มีเรื่องปิดบังมา 15 ปีค่ะ แฟนคลับต่างเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับอิ๋งอิ๋ง สิทธินีกิติสิทโธ พิธีกรดังยุค 90 ที่เพิ่งจะออกมาตัดพ้อชีวิตล่าสุดตอนนี้นะคะ กำลังป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกอยู่ได้ไม่นาน และสุดช้ำใจค่ะสามีหมดรัก นอกใจทำให้ต้องเลิกกัน ล่าสุดนะคะ อิ๋งอิ๋งได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง ผ่านทาง Facebook หลังเรื่องราวของเธอแชร์ว่อน และใครๆก็เป็นห่วงเธออย่างมากค่ะ โดยเธอนะคะบอกว่าได้อ่านทุกข้อความ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่จะให้อยู่สู้ต่อ ความตายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เมื่อ2 เดือนที่แล้วก็หยุดหายใจระหว่างให้คีโมไปแล้ว ความดันตกไปที่ 70 หมอใช้เข็มแทงเปิดหลอดเลือดดำที่หน้าขาให้ฟื้น เจ็บมาก มันรู้สึกว่าหายใจไม่ออก แล้วก็มืดไปเลยค่ะ รู้ตัวอีกทีก็เจ็บมาก หมอชกให้เราตื่นขึ้นมาพบกับความเป็นจริง ที่เขาปิดบังความชั่วช้า ความวิปริตทางเพศของผู้ชายที่เรารัก และอยู่ด้วยกันมาถึง 15 ปี ตื่นขึ้นมาพบความจริงอีกมากมาย ที่ทำให้เรารับเขาไม่ได้จริงๆค่ะ เขาได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงจริงๆเหรอเนี่ย ซึ่งทางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ต่อจำนวนมากนะคะ ทางทีมงานเองขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณอิ๋งอิ๋งนะคะ ขอให้คุณอิ๋งอิ๋งสุขภาพแข็งแรง หายไวๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ